เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับคลังเก็บการ์ตูนอันรกรุงรังของผมอีกครั้งนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ย ไข่ไก่85 บาทเลยเหรอวะนี่ถูกจริงๆอ่ะพี่ โอเครอรถขายไข่ผ่านไปเมื่อกี้แล้ว ผมแค่จะบอกว่านี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เอาไว้เก็บการ์ตูนซึ่งสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ์ตูนของเนทนะครับของพี่เนทของค่ายเนชั่นนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่กับค่ายนี้มาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะจบ นั่นก็คือการ์ตูนเรื่องโปเกมอน Special นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเล่ม 53เนี่ยก็น่าจะกำลังมาแต่สำหรับผมนะครับสิ่งที่น่าสนใจกว่าเล่มที่ 53เนี่ยก็คือฉบับ Reprint ครับของโปเกมอน Special ภาค Red Green Blue นั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการแกะแพ็คนะครับแล้วผมก็จะนั่งอ่านนะครับ3เล่มนี้แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับฉบับเก่าให้ดูว่ามันมีอะไรที่ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมมาบ้างนะครับซึ่งความรู้สึกประทับใจแรกของผมเลยนะครับก็คือโปเกมอน Special Green เนี่ยนะครับก็มีรอยมัดนะครับ ห <laughs> รือว่ารอยอะไรสักอย่างที่ทำให้หนังสือเนี่ยมันเบี้ยวไปเรียบร้อยถือว่าเป็นของ rare ครับเพราะว่า ค่ายนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือการ์ตูนเนี่ยเขาจะเนียบมากนะครับของเนทคอมิกเนี่ยเวลาที่ส่งมาเนี่ย ดังนั้นการที่เราเจอรอยบุบเบี้ยวบูดอะไรแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นของ rare ครับโอเคน่าเก็บสะสมมาก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับเรื่องของการแพ็คหนังสือของเนทคอมิกเนี่ยซึ่งผมค่อนข้างจะชอบมากเพราะว่าการซีลหนังสือแบบนี้ครับมันทำให้หนังสือดูมีค่าดูมีราคามากๆนะครับ ก็มีราคาจริงๆแหละเพราะว่าปัจจุบันก็95 บาทแล้วแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับก็คือพอเราแกะซีลปุ๊บเนี่ยเราก็ แกะแล้วแกะเลยนะครับไม่สามารถเอามันมาใส่ถุงพลาสติกกลับคืนรูปสภาพเดิมได้อีก แต่สิ่งที่ผมสั่งทุกครั้งและผมประทับใจทุกครั้งก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับเพราะว่าซีลหนังสือเนี่ยมันจะมาแบบเนี้ยบแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้ทำให้คนซื้อเนี่ยคนสั่งซื้อเนี่ยประทับใจและอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะชมมากๆเลยก็คือเรื่องของสันคมนะครับสังเกตว่าการ์ตูนของเนทคอมิกหลังๆเนี่ยสันจะคมมากๆครับคมกริบจนถลอกอะครับเรียกได้ว่าดูจากข้างนอกก็รู้ว่าเล่ม2นี่แม่งถลอกเป็นรอยขาวๆสำหรับผมนะครับรูปเล่มแบบเนี้ยของเล่ม3ที่มันมีการโค้งมนสวยงามแบบนี้นะครับมันดูสุดยอดมากนะ ผมคิดว่าแบบนี้มันดูสวยงามที่สุดแล้วมันไม่จำเป็นต้องสันคมมากเกินไปก็ได้ครับเพราะว่าบางทีมันคมเกินไปนี่มันก็ล่อซะปกถลอกไปเราก็มีความรู้สึกว่า <laughs> ผมเห็นแล้วผมนึกถึงการ์ตูนเรื่องวันพันแมนครับที่ผมสั่งเล่ม20มานะครับมันก็คมมากคมจนแม่งถลอกออกไป <laughs> ผมจะโฟกัสให้เห็นเนี่ยครับรอยถลอกปกแม่งถลอกเป็นรอยขาวหมดเลยมันคมเกินแต่ไม่เป็นไรครับก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะซื้อมาอีกสักชุดหนึ่งแล้วกันเพราะว่ารูปเล่มวันพันแมนของเนทคอมิกเนี่ยเขาทำออกมาดีมากๆนะครับคือเหมือนต้นฉบับมากๆนี่ถ้าเกิดเขาทำเล่ม9เป็นแพ็กเกจใหญ่ๆแบบนี้เป็นแพ็กเกจกล่องใหญ่แบบนี้แล้วมีของแถมข้างในเขาคงทำไปแล้วล่ะซึ่งสำหรับการ์ตูนเรื่องโปเกมอน Special เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะเป็นความหลังกับผมมากเลยนะครับตั้งแต่ปี 2544 ที่ผมได้ ซื้อเล่ม 1 กับเล่ม 2 มา เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับตอนที่กระแสโปเกมอนเนี่ยมันกำลังมาแรงมากๆ ผมยังจำได้ดีเลยว่าในตอนนั้นที่ผมตามอ่านในหนังสือบูมคอมิกนะครับก็ได้มีการประกาศลิขสิทธิ์การ์ตูนโปเกมอนนะครับของแต่ละค่ายโดยของเนทเนี่ยได้โปเกมอน Special มา แล้วผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ผมก็เลยตามซื้อเก็บมา ซึ่งก็ได้แค่ 2 เล่มนี้นะครับในยุคสมัยนั้น แล้วเล่ม 3 เนี่ยตอนที่ผมจะไปซื้อร้านหนังสือแถวบ้านผมมันก็ปิดตัวไปซะก่อน ซึ่งตอนที่ผมเคยเดินทางไปที่อื่นเนี่ยผมก็หาซื้อเล่ม 3 ไม่ได้ครับผมหาซื้อไม่ได้จนถึงขนาดที่ว่าผมก็คิดว่าไม่ชอบก็ไม่ได้กราบตีนขายนะครับ ผมก็เลยได้อ่านโปเกมอน Special แค่เล่ม 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็ข้ามไป 4 4 นี่มันเป็นภาค Yellow ไปแล้วเลย แต่ถ้าถามว่าผมไม่เคยอ่านเล่ม 3 เลยเหรอ นี่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเคยไปเช่าอ่านแบบเล่มละ 3 บาท แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่อยู่ในความทรงจำเลยเพราะว่าอ่านไปแค่รอบเดียว จนมีเวอร์ชัน reprint ออกมาเนี่ยแหละครับ ซึ่งผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่จะได้อ่านโปเกมอน Special เล่ม 3 สักทีอยากรู้ว่าเลดมันเอาชนะพวกแก๊งล็อกเก็ตได้ไงวะ ดังนั้นก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านในเวอร์ชัน reprint ใหม่ก่อนทั้ง 3 เล่มนะฮะเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบแบบปอนต่อปอนนะครับระหว่างโปเกมอน Special Reprint กับโปเกมอน Special เวอร์ชันแรกปี 2544 ซึ่งสภาพมันเขอะมาก เพราะว่าในตอนนั้นเราก็ ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เราก็ไม่ได้มีความคิดที่จะแบบว่าเก็บรักษาหนังสือเยี่ยงชีพ รักษาให้มันแบบดูใหม่เสมอ มันก็เลยมีสภาพกลายเป็นกลายเป็น eye care ครับ คือกระดาษมันเหลืองนั่นเอง ซึ่งในฉบับ reprint เนี่ยจะทำออกมาสวยงามตามต้นฉบับญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตรา The Pokemon Company เนี่ยก็จะสวยงามกว่ารูปแบบเก่าครับ แต่แบบเก่าก็ดูดีนะครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่ามันเท่มากครับสำหรับเครื่องหมายโปเกมอนฉบับลิขสิทธิ์ถูกต้องแล้วมีปิกาจูยืนเอ๊ยอย่างนี้อยู่นะฮะส่วนปกด้านในเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันนิดนึงก็คือชื่อของโปเกมอนนะครับที่เขามีการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยครับในฉบับ reprint ซึ่งผมเห็นกระแสการอวยตามโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตนะฮะว่าวิแปลดีมากอันเก่าไม่ได้เรื่องเลย ผมก็เกิดความสงสัยเหมือนกันว่าการที่จะชมของใหม่ทำไมมึงต้องไปกดของเก่าให้มันดูแย่วะทั้งที่เดิมเนี่ยสำหรับผมนะผมมีความรู้สึกว่าผมโอเคมากนะครับในตอนที่ผมอ่านเวอร์ชั่นแรกเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเจ้าโปเกมอนหนูไฟฟ้าของเรานะครับที่ในตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าปิกาจูนะครับผมก็ไม่รู้สึกชักดิ้นชักงออะไรขนาดนั้น ดังนั้นผมเลยรู้สึกเฉยๆกับการที่มาเปลี่ยนเป็นพิคาชู ถ้าให้เทียบเลยนะอย่างเช่นแบบเก่านะที่เรียกว่าโกลิกี้นะครับมีการเติมไม้โทลงไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นโกลิกีหรือเราสามารถออกเสียงเป็นโกริกีได้โดยที่ไม่ต้องเติมวรรณยุกต์ลงไปโอเคเข้าใจอย่างเดิมเป็นแกลาดอสก็เป็นเกียราดอสนะครับแล้วก็มีสตาร์มี่เป็นสตาร์มี ซึ่งอันนี้นะครับถ้าเกิดย้อนวัยไปในสมัยที่ผมยังเด็กๆแล้วผมมาอ่านในเวอร์ชัน reprint ผมก็คงจะอ่านไปว่าอ๋อไอเจ้าตัวนี้นี่มันชื่อโกลิกีนะนี่คือการูลาพิคาชูอีวาเกียราดอสไซดอนสตามีโอนิดริวบิลิลิดามะเอเลบูคาบิกอนโกดักว้าวและสุดท้ายคืออาบอกนะครับบอกว่าไปซื้อเล่มเวอร์ชัน reprint มาซะของเขาดีจริงๆ
ピカピカ。
ซึ่งถ้าเอาตามที่เราสาวกโปเกมอนตัวยงนะครับเขาเรียกร้องกันในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อโปเกมอนให้มันดีขึ้นเนี่ยถามว่าฉบับปรับปรุงเนี่ยมันดีขึ้นไหมผมก็ต้องขอบอกมันก็ดีขึ้นแต่ว่าผมขอเถียงหัวชนฝาเลยครับที่บอกว่าฉบับเดิมมันแย่หรือว่ามันอ่านแล้วมันตังหงิดใจมันยังไงเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยมันโอเคมาตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับฉบับ Reprint เนี่ยมันจะดูพรีเมียมกว่านะครับสังเกตคือไม่ได้ให้สังเกตตรงราคาแต่หมายถึงว่ารูปฉบับตรงนี้เนี่ยมันดูพรีเมียมกว่าแล้วก็ฉบับรูปเล่มนะครับส่วนเล่ม Reprint จะมีความหนากว่ากันมากๆเพราะว่าเขาใช้กระดาษดีขึ้นกว่าเดิมซึ่งอันเนี้ย ผมโอเคนะครับกับการที่ขึ้นราคาแล้วแต่ว่ารูปเล่มเนี่ยมันยังรักษาคุณภาพไว้ได้ดีมากๆมันอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะว่า ในช่วงที่หนังสือการ์ตูนมันมีการปรับราคาขึ้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าบางค่ายเนี่ยเขาก็พยายามยกระดับ คุณภาพของรูปเล่มเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปตามราคาที่ขึ้นด้วยแต่ก็มีบางค่ายหรือว่าบางเรื่องนะครับที่การ์ตูนเนี่ยมันก็ยังใช้กระดาษเดิมที่เป็นกระดาษเน่าๆแล้วเราก็จับแล้วหมึกติดมือแต่เนียนขึ้นราคาไปกับเขาเฉยเลย ดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราคานะครับของค่ายนี้ถ้าเกิดมัน95บาทเนี่ยมันเป็นราคาที่รับได้สำหรับผมอยู่แล้วนะ ส่วนในด้านการพิมพ์นะครับก็เนี้ยบสไตล์ตามเนทคอมิกเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะให้ดูตรงนี้ครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นฉบับของปี 2544 นะครับของผมที่ซื้อมาแล้วเก็บไว้จนมันกลายเป็น green leaf ไปเองนะฮะกระดาษเหลืองไม่ใช่จะเห็นได้ว่าสกรีนเนี่ยมันไม่เข้มเท่าของเวอร์ชัน Reprint นะครับซึ่งสำหรับในเวอร์ชัน Reprint เนี่ยนะครับผมว่ามันก็เข้มขึ้นเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ยังเห็นรายละเอียดอยู่นี่ก็ไม่เป็นไร ส่วนเรื่องสำนวนการแปลนะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยหากคุณเป็นแฟนการ์ตูนยุคเก่าแบบผมนะครับถ้าเกิดคุณชอบสำนวนการแปลของคุณเผือกในโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาค 5 แล้วเนี่ย ในโปเกมอน Special เนี่ยมันก็อ่านได้สนุกมากไหลลื่นแบบนั้นนะครับเพราะว่าคนแปลก็คือคุณเผือกเหมือนเดิมซึ่งในส่วนนี้ต้องเรียกได้ว่าดีมากนะครับเพราะว่าต่อให้เขาเปลี่ยนเป็นพิคาชูเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเรียกพิคาชูดะไปเลยอย่างเช่นตรงนี้นะครับไปได้ปิกะ max up นี่ก็ยังใช้คำว่าปิกะอยู่นะครับและเวลาที่ปิกาจูโดนอัดเนี่ยมันก็ร้องปิกะนะครับมันไม่ใช่พิคาอะไรแบบนั้น ซึ่งผมโอเคมาก และที่ปรับปรุงขึ้นไปจากเดิมนะครับก็คือในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยจะใช้คำว่านักฝึกโปเกมอนแต่ในเวอร์ชัน Reprint จะใช้คำว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชื่อโปเกมอนบางตัวเนี่ยมันก็ดีขึ้นจริงๆอย่างไฟเนี่ยก็เป็น Fire นะครับแต่เราอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับสมมติว่าในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยผมอ่านว่าว้าวพัฒนาเป็นไคลิกี้แล้วส่วนตรงนี้นะครับทั้งสองเนี่ยก็จะแย่งกันเอ๊ะฉันจับได้ก็ต้องเป็นของฉันสิของฉันต่างหากเพราะโกลิกี้ก็เป็นโปเกมอนของฉัน ส่วนนี้คือในเวอร์ชัน Reprint นะครับเอ๊ะฉันจับได้ก็ต้องเป็นของฉันสิขอฉันต่างหากเพราะโกลิกีก็เป็นโปเกมอนของฉัน ดังนั้นเนี่ยผมเลยขอค้านสาวกโปเกมอนทั้งหลายแหล่นะครับที่มีการบ่นว่าโปเกมอนเวอร์ชันเก่าแปลแย่อันใหม่ดีมากครับอันเดิมเนี่ยเขาก็แปลได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรรู้สึกขัดใจผมเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยแต่ในเวอร์ชันใหม่มีการพยายามปรับปรุงชื่อของโปเกมอนให้มันเป็นไปตามที่สาวกโปเกมอนยอมรับนี่ผมก็ต้อง นับถือนะว่าคนจัดรูปเล่มคนแปลเนี่ยเขาก็สุดยอดจริง ซึ่งส่วนมากจะเป็นพวกศัพท์เฉพาะนะครับในวงการโปเกมอนเนี่ยเขาก็เลยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดูอินขึ้นกับสาวกเกมโปเกมอนอะไรต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับก็สรุปแล้วว่าโปเกมอน Special ฉบับ Reprint เนี่ยนะครับก็ทำรูปเล่มออกมาได้สวยงามมากครับก็คือโดนใจนักสะสมนะครับขอขอบคุณเนทคอมิกมากๆนะครับที่ยังคงรักษาคุณภาพในการตีพิมพ์แล้วก็จัดทำรูปเล่มออกมาแบบนี้ในฐานะที่แบบเป็นคนที่ชอบสะสมหนังสือการ์ตูนเนี่ยแถมค่ายนี้เนี่ยเขาก็ยังใจเขาใจเราอีกนะครับสำหรับคนที่ซื้ออีบุ๊กของ Pokemon Special แบบดั้งเดิมไปแล้วนะครับเล่ม 1 2 3เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน Reprint แบบใหม่แบบฟรีๆไปเลยครับซึ่งอันนี้ขอพูดแทนใจในฐานะคนอ่านหรือคนตามซื้อนะครับก็คือถ้าเกิดทางสำนักพิมพ์เขาให้ใจเรามาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะจ่ายเงินอุดหนุนเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบมากนะครับสำหรับโปเกมอนภาค Red Green Blue ฉบับ Reprint เนี่ยดังนั้นเนี่ยผมรอติดตามเลยครับก็คือภาคต่อไปคือภาค Yellow ครับ4 5 6 7 ขอแบบออกมารวดเดียวจอดเลยนะครับ ซึ่งโปเกมอนฉบับ Reprint เนี่ยก็มีวางขายตามร้านหนังสือทั่วๆไปแล้วล่ะแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นนะครับที่เว็บ nejavu.com เป็นการสั่งหนังสือจากสำนักพิมพ์โดยตรงนะครับเขามีแบบเป็นรวมแบบเหมาเซ็ตนะครับ 1-3 ก็ลด 15% นะครับจากราคา 285 บาทก็เหลือ 242 บาทมีเศษ 25 สตางค์อีกต่างหาก แต่ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนว่าให้รีบหน่อยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมีเวลาจำกัดแค่ถึงวันที่ 6 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ถามว่าถ้าเลยแล้วนี่จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรครับก็ซื้อได้ในราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมหน่อยเดียวเท่านั้นเอง ก็ยังหาซื้อได้ตามปกติอยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ